สวัสดีจ้า วันนี้นิทานก่อนนอนกับครูต้าร์ จะพาไปพบกับความกล้าหาญของเจ้าปุกปุยน้อย ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยจ้า ชื่อเรื่อง ปุกปุยน้อยกับความกล้าหาญ ในป่าแห่งหนึ่งมีเจ้ากระต่ายขนฟูชื่อว่าปุกปุยน้อย เขาอาศัยอยู่ในโพรงใต้ต้นไม้ใหญ่ มีนิสัยขี้อายและไม่ค่อยกล้าออกไปเล่นกับเพื่อนๆ เพราะเขากลัวเสียงดัง กลัวแมลง และแม้แต่เงาของตัวเอง วันหนึ่ง ปุกปุยน้อยได้ยินเสียงร้องไห้จากพุ่มไม้ เขาเดินไปดู แม้ว่าจะใจเต้นตุ้มๆ แล้วพบลูกนกตัวหนึ่งที่พลัดตกจากรัง ลูกนกสันเทาและร้องว่า หนูอยากกลับบ้านแต่ไม่รู้ทางกลับ แม้ว่าจะกลัว ปุกปุยน้อยก็บอกกับตัวเองว่า ฉันต้องช่วย เขาค่อยๆ พาลูกนกไปหานกแม่ที่อยู่บนต้นไม้สูง ระหว่างทางเขาต้องเดินผ่านแอ่งน้ำ กระโดดข้ามกิ่งไม้ และเผชิญกับเสียงลมหวีดหวิว แต่เขาไม่ถอย สุดท้ายเขาพาลูกนกกลับไปหาครอบครัวได้สำเร็จ แม่ลูกนกขอบคุณเขาและบอกว่า เจ้ากระต่ายน้อย เธอใจกล้ามากนะ ปุกปุยน้อยยิ้มเขินๆ และรู้สึกอุ่นใจ เขาไม่กลัวอีกต่อไป แล้วในวันต่อมา เขาก็กล้าชวนเพื่อนๆ ไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้าอย่างมีความสุข ข้อคิด บางครั้งความกล้าหาญไม่ได้หมายถึงการไม่กลัวเลย แต่มันคือการกล้าที่จะทำสิ่งดีๆ แม้เราจะยังรู้สึกกลัวอยู่ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ